สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม วันนี้ก็ว่างๆ เนาะพี่น้องเนาะครับผม เฮ็ดโครงโซล่าเซลล์พี่น้อง ให้ลูกค้าครับผม พอดีลูกค้ามีโครงเก่าพี่น้องนี่ โครงเก่าครับผมนี่ โครงเก่าเป็นโครงวางแผงผักขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ก็เลยมาต่อขึ้นพี่น้อง ต่อขาพี่น้อง ต่อขา 60 เซนพี่น้องเนาะ ยื่นบนก็ประมาณ 40-50 เซนพี่น้อง รวมจากข้างล่างของเพิ่งประมาณเมตร 90 ครับผม เมตรครับ 90 ครับผม กว้างมันนี่ก็ประมาณเมตร 20 ครับผม เมตร 20 ครับผม กว้างเมตร 20 ถึงเมตร 50 ครับ แล้วแต่สิเอาเนาะพี่น้องเนาะ ลาดชันก็ประมาณจัก 15 ถึง 20 องศาครับผมนี่ เฮ็ดแบบบ้านๆ ครับผมพี่น้อง อันนี้ใส่แผงโมโนฮาล์ฟเซลล์พี่น้อง สองแผงครับผม แผง 550 วัตต์พี่น้อง กระจกสองด้านนะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ครับผม เฮ็ดหูยึดเลยครับผม เฮ็ดหูยึดครับผม แต้มเลยพี่น้อง ไปถึงพื้นที่ก็ยิงเลยครับผม ยิงน็อตเลยครับ ยิงน็อตใส่เลยครับนี่ หัวท้ายครับผม นี่ครับผม ช่วงกลางก็คูครับผม เฮ็ดคูพี่น้องเนาะนี่ แผงอาจจะมาส้นกันพี่น้องเนาะ ขอบแผงก็ประมาณ 3 เซนพี่น้อง เอากึ่งกลางพี่น้อง ประมาณเอา 1.5 พี่น้อง 1.5 นี่ครับผม อันนี้ก็แต้มเลยพี่น้องเนาะ แต้มนะครับผม แต้มเฮ็ดมาตรฐานเลยพี่น้องเนาะ นี่แต้มเลยครับผม แต้มไว้ไปถึงพุ่นก็ยกแผงใส่แล้วยิงเลยพี่น้อง ยิงน็อตครับผมนี่ เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับผม แบบบ้านๆ พี่น้อง เหล็กมันมีอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะครับผม ดัดแปลงเอาครับผม บ่ต้องสิ้นเปลืองไปหลายครับผม เก็บภาพโครงหลังคาพี่น้อง โครงหลังคาโซลาร์เซลล์พี่น้อง สองแผงครับผม โมโนฮาล์ฟเซลล์พี่น้อง 550 วัตต์ กระจกสองด้านครับผม แผงยาวก็ประมาณ 2 เมตร 30 พี่น้อง แผงรุ่นใหม่ยาวอยู่พี่น้อง กว้างก็ประมาณเมตร 13 14 เซนครับผม เก็บภาพโครงโซลาร์เซลล์ครับผม ขนาดสองแผ่นมาฝากพี่ฝากน้องครับผม